สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับของประเทศไทยนะครับ แล้วก็สากลเนาะนะครับ วันนี้น้องๆเข้านะครับมีสองงานนะครับที่สุพรรณแล้วก็จังหวัดสิงห์บุรีนะครับเดี๋ยวรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า น้องนะครับร้องเพลงที่ไหน แล้วก็เวลาเท่าไหร่ นะครับ อ่ะทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับก็เข้ามาที่หน้าเพจนะครับของน้องต้นข้าวแล้วนะครับ วันนี้น้องต้นข้าวนะครับก็ได้โพสต์ว่า Happy New Year สองพันยี่สิบหก มีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะคะ อัปเดตคิวงานแสดงวันที่หนึ่งมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ยี่สิบนาฬิกา งานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดหนองพงเจริญสุข ตำบลแจงงามอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้คืองานที่หนึ่งนะครับน้องร้องเพลงสองทุ่ม นะครับต่อไปครับงานที่สองครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา งานนมัสการปิดทองหลวงพ่อใหญ่พระประธาน กราบขอพรหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี งานที่สองน้องต้นข้าวร้องเพลงสี่ทุ่ม นะครับ มา ก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาสองทุ่มนะครับก็คือที่วัด หนองพงเจริญสุขตำบลแจงงามอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้คืองานที่หนึ่งสองทุ่มนะครับ อ่าสองทุ่มนะครับงานที่สองสี่ทุ่มนะครับที่วัดพิกุลทองนะครับตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี นะครับ ซึ่ง สุพรรณนะครับกับสิงห์บุรีเนี่ยก็อยู่ห่างกันพอสมควร นะครับ เอฟ ซี ถามว่าแมงกะบี้จะไปไลฟ์ทั้งสองงานไหม ผมก็ยังตอบไม่ได้ แต่ว่าผมอ่ะจะ ไปไปที่วัดหนองพงเจริญสุขก่อน นะครับไปถ่ายหน้างานไปไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ดูหน้างานก่อนแล้วจับ อ่า จี พี เอส ระยะทางว่าจากวัดหนองพงเจริญสุขเนี่ย ไปที่วัดพิกุลทองเนี่ยที่สิงห์บุรีเนี่ยระยะทางใช้ประมาณกี่กิโลแล้วก็ใช้เวลา ในการเดินทางกี่ชั่วโมง ต้องกะให้ได้เพราะว่าในเนี้ยมันจะห่างกันประมาณสองชั่วโมงนะครับ ถ้ามันเลยสองชั่วโมงเนี่ยไปไม่ทันหรอก นะครับแต่ถ้าเกิดประมาณไม่ถึงสองชั่วโมงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปทันอยู่ การขี่รถมอเตอร์ไซค์กลางคืนกลางวันไม่เหมือนกัน กลางวันจะขี่ได้เร็วกว่า นะครับส่วนกลางคืนนั้น การมองเห็น โอ้โหยากมากมันมืด นะครับการมองเห็นสู้กลางวันไม่ได้กลางวันอย่างเงี้ยเราเห็นหมดเลยแต่กลางคืนปุ๊บ ต้องอาศัยไฟหน้ารถนะครับ ถ้าไฟทางไม่มีอีกโอ้โหงานนี้มันต้องขี่ลงช้าลงเพราะว่า เราไม่รู้หรอกถนนถนนที่เราขี่ไปมีหลุมหรือว่ามีอะไรขวางไหม นะครับ นะฮะ ก็ต้องต้องดูเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าผมกะระยะทางแล้ว มันไม่น่าจะทันผมจะเลือกแค่งานเดียว นะครับ อ่า ถ้ามันไม่ทันจริงๆผมจะเลือกแค่งานเดียวนะ นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเลือกงานที่ไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์นะครับของ เอฟ ซี กันนะครับว่านะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าอย่างไรนะครับ อ่าสุขสุขตลอดปีตลอดไปลูก มีความสุขตลอดไปเป็นกำลังใจให้เสมอและตลอดไปครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รอดูไลฟ์สดจ้าจาก เอฟ ซี ชลบุรีอ่า ปีใหม่นี้ขอให้ลูกสาวมีงานตลอดนะและขอให้มีสุขภาพแข็งแรง นี่ เอฟ ซี ก็ร่วมอวยพรวันเกิดเต็มเลยนะนะครับ สวัสดีปีใหม่ลูกสาวขอให้เฮงรวยๆสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปจ้า สวัสดีปีใหม่จ้าขอให้มีงานตลอดปีนะ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พ่อขอให้ลูกสาวประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่าง ขอให้สุขภาพ กายสุขภาพใจผ่องใส เป็นที่รักของแฟนเพลง พ่อพ่อแม่ไปอีกนานขออวยพรให้ผลงานเพลงใหม่ ทั้งสองเพลงโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทย รอติดตาม เอ็ม วี อยู่นะ รักต้นข้าวน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆแฟนเพลงพะเยาครับอ่าอยู่จากจังหวัดพะเยานะครับ Happy New Year สองพันยี่สิบหก ขอให้น้องและครอบครัวและทีมงานมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆนะครับรอชมไลฟ์สดนะนะครับ สามสิบเอ็ดธันวาคมนอนพักหนึ่งวันปีใหม่รับงานหนึ่งมกราคมหกเก้า โชคดีมาก สาวน้อยได้ขึ้นติดไทยสแควร์ชัวร์นะครับ เราจะอยู่คู่กันไปด้วยความสุขใจทุกๆเวลาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทั้งการเรียนและการงาน สวัสดีปีใหม่แม่สาวน้อยผู้ที่ร้อยดวงใจคนไทยทั้งแผ่นดิน ให้มารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยบทเพลงที่หนูขับขานออกมาผมชอบ ผมชอบคอมเมนต์นี้มากนะครับเพราะว่า น้องต้นข้าวเพียงคนเดียว มีคนสนใจแบบ เยอะมากนะครับ เอาง่ายคือน้องต้นข้าวเนี่ยเป็นผู้ปลุกกระแสเพลงลูกทุ่ง นะครับในยุคเก่าให้กลับคืนมานะครับรู้ไหมว่าวงการลูกทุ่งอ่ะมันซบเซาไปนานนะครับ ขนาดผมอ่ะ บอกตรงนะผมน่ะเป็นคนยุคเก้าสิบผมฟังแต่เพลงสตริง อ่าลูกทุ่งมันไม่ได้อยู่ในหัวสมองผมเลยนะ จริงๆนะครับ อันนี้พูดจากใจนะ เพราะว่าผมเกิดในยุคเก้าสิบมันเพลงสตริงล้วนนะครับ อ่าลูกทุ่งไม่ฟังเลย นะครับ ผมเริ่มมาฟังลูกทุ่งก็คือน้องต้นข้าวนี่แหละ เราก็ต้องมาเอ๊ะ เฮ้ยทำไมเด็กคนนี้เสียงดีจัง เอ๊ะจริงๆแล้วเพลงลูกทุ่งก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะอะไรประมาณนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ซึมซับอะไรผมมากแต่ผมมองว่า น้องต้นข้าวเนี่ยนะครับขับร้องเพลงลูกทุ่งได้ดีมาก นะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะครับทั้งๆที่แบบ ไม่ได้มีเพลงเป็นของตัวเองนะแต่ว่า ทำไมดัง เป็นนักร้องเด็กคนแรกเลยที่แบบว่ารับงานเหมือนศิลปิน ดังๆเลยนะ ผมจำได้ว่า เดี๋ยวเล่าย้อนเลยผมจำได้ว่าผม ไปรอน้องที่วัดทับกระดานนะครับ ตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่าน้องต้นข้าวจะมานะครับ หลังเสร็จจากงาน ส่งน้องวิรดานะครับ นางฟ้านะครับไปส่งน้องวิรดาเนาะ น้องสาวกุ้งสุธิราชนะครับจากนั้น เอฟ ซี บอกว่าให้แมงกะบี้ไปไลฟ์ คอนเสิร์ตพุ่มพวงนะ นะที่วัดทับกระดานผมก็ไม่คิดอะไรมากเพราะผมไม่มีงานไม่มีงานไลฟ์ ก็เลยไปไลฟ์ที่วัดทับกระดานอยู่ประมาณสามวัน จากนั้น มี เอฟ ซี บอกว่าน้องต้นข้าวจะมาแจกน้ำส้ม ที่วัดทับกระดานเฮ้ยผมดีใจมากเลยครับ เพราะว่าผมดูใน YouTube นะ ที่ผมดูว่าเฮ้ยน้อง น้องคนนี้ทำไมร้องร้องเพลงเพราะจังเลย เออเราเราอยากไปถ่ายน้องนะจะถ่ายยังไงวะ น้องอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้ นะครับตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะครับว่าน้องต้นข้าวนะเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีนะไม่รู้นะครับ เราดูแต่ว่าเฮ้ยน้องอยู่ร้องเพลงในการรายการดวลเพลงชิงทุนอ่ะน้องร้องเพราะมาก เออเสียงเสียงดีมากอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่คิดนะครับว่าวันหนึ่งอ่ะน้องจะมาโด่งดัง จะมาแบบมี เอฟ ซี เยอะมากเลยแล้วผมก็ไม่คิดว่าผมจะเป็น YouTube ยุคบุกเบิกเลยนะ นะครับต้องบอกว่าผมเป็นคนบุกเบิกเป็นช่องแรกเหมือนกันนะ นะครับอันนี้กล้าพูดเลยครับผมไปรออยู่ที่วัดทับกระดานเลยนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าน้องจะมาแล้วก็ได้เจอน้องแล้ว ไอ้วันแจกน้ำส้มก็โอ้โห คนก็ว่าเยอะเลยนะแต่ไอ้วันที่น้องขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงอ่ะโอ้โหรถติด คนมาเต็มเลยอ่ะนะครับเออนั่นแหละ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากระแสความดังน้องเริ่ม มีคนมองเห็นคนเริ่มจ้างงานน้อง ผมเริ่มตัดสินใจตามน้องเลยครับ ก็คือจำได้ว่า วัดแรก งานแรกที่ผมไปที่ถ่ายน้องที่ที่ที่ไม่ใช่วัดทับกระดานนะก็คือ วัดนักบุญอันตนนะครับ อยู่ ไอ อะไรวะดำเนินสะดวกใช่ไหมราชราชบุรีอ่ะ ไองานนั้นแหละเป็นงานแรกและเป็นงานที่ขมขื่นสำหรับผมนะ เพราะว่า มือถือโน้ตยี่สิบผมอะที่ผมใช้เป็นเครื่องหลักอะ โดน ยายคนหนึ่งแกมาชนตก หน้าจอแตก หน้าจอแตกกระพริบจอเสียเลยอะคือแบบ ผมคิดเลยโอ้โหมีเครื่องเดียวด้วยถ่ายคลิป ใจใจเสียเลยตอนนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องเดียวด้วย นะครับแต่คุณรู้ไหมครับ เหตุการณ์นั้น หลังจากที่ยายชนมือถือผมตก และเครื่องอื่นๆผมก็ตามมานะครับ มันก็มีที่มาที่ไปเนาะ <laughs> เป็นเรื่องราวเนาะนะครับจากนั้นนะครับก็ไปต่องานที่สองที่อ่างทอง นะครับอีวันนั้นอ่ะ จิตจงจิตใจไม่มีอะไรแล้วครับ ขี่รถมอเตอร์ไซค์จาก ราชบุรีนะครับไปอ่างทองเลยครับ ไปถึงก็ตีสองแล้วมั้ง นะครับออกสามทุ่มไปถึงตีสองอ่างทองอ่ะ ฝนก็ตกนะครับ หนาวครับวันนั้นนะนะแล้วก็ บังเอิญอีกนะครับ ไปพักรีสอร์ท พอจะกำลังจะขึ้นประตูรีสอร์ท หน้าหน้าห้องรีสอร์ทเขียนว่าห้องต้นข้าว ไอเราก็ขยี้ตาเฮ้ย จะบังเอิญยังวะ แต่ว่าจริงๆเว้ย ชื่อรีสอร์ทมันชื่อว่าห้องต้นข้าวครับ เอาแม่งโคตรดวงอ่ะ นะครับแล้ววันนั้นที่อ่างทองผม นะครับเป็นครั้งแรกนะที่ได้ถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวนะครับตอนนั้นผมยังผมยาวนะ นะครับตอนนั้นแมงกะบี้ยังยังยังผมยาวอยู่นะครับยังไม่ได้ตัดผมนะ ตั้งแต่ตามลิเกรุ่งฟ้าน้องนุ่นมาเนี่ยนะครับสอนรามน้ำเพชรเนี่ยคือผมไม่ได้ตัดผมเลย ตั้งแต่เลิกถ่ายลิเกปุ๊บผมเผมไม่เคยตัดครับปล่อยไว้งั้นแหละ นะครับไม่มีอารมณ์ตัดนะครับ หาช่างตัดไม่ได้มันไม่ถูกใจครับ ก็เลยปล่อยเซยงั้นมาตลอดเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ตามน้องต้นข้าวมาตลอดตลอดตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งผมตัดสินใจตัดผม จำได้ไหมที่ผมไปพักอยู่ ไอ้ตรงข้างๆบิ๊กซีอ่ะ ไอ้ไม่ใช่บิ๊กซีดิ อ่าข้างๆห้าง ที เอ็ม เค อ่ะ นะครับ มันจะมีอ่าตู้คอนเทนเนอร์หลังหนึ่งไอ้ไอ้ห้องนั้นราคาเจ็ดร้อย แต่ดีมาก นะครับแต่ว่าดีมากนะครับ วันนั้นอ่ะผมตัดสินใจตัดผมเลยครับเพื่อน้องต้นข้าวนะครับเพราะทำไมผมถึงตัดผม เพราะว่าผมคิดว่าบุคลิก นะครับ อ่าบุคลิกภาพนะครับผมว่ามันต้องดูดี ผมสั้นมันเป็นอะไรที่ดูเรียบร้อยดูสะอาด นะครับหลังจากนั้นตัดสินใจตัดผมเป็นคนใหม่แล้วก็ได้ตามน้องมาตลอดจนทุกวันนี้แล้วก็ อย่างที่อย่างที่ เอฟ ซี ทราบนะครับผมเองก็ใจเกินร้อยนะคือแบบว่าวันนั้น จำได้ว่าไป ถ่ายน้องที่งานผลไม้นะครับในเมืองแหละอะไรวะอ่าเกษตรเกษตรนะผลไม้เกษตรที่เมืองกาญอ่ะ อ่างานผลไม้นะ พอเสร็จงานนั้นเนี่ย นะครับทางทีมงานบอกว่า จะมีไปที่ภาคอีสาน นะครับก็คือจังหวัดบุรีรัมย์ นะฮะ จะเป็นครั้งแรกที่น้องไปภาคอีสานก็คือบุรีรัมย์ นะฮะคือช่องอื่นอ่ะเขามีรถยนต์กันหมดผมไม่มีนะผมมีแต่มอเตอร์ไซค์เนาะก็เลยแบบเอ้ยเอาไงดีวะ เอ้าเป็นไงเป็นการวะถ้าน้องไปบุรีรัมย์ผมก็ไปได้ดิ วันนั้นตัดสินใจนะครับ นะฮะออกจากเมืองกาญไปบุรีรัมย์ นะครับ และ เอฟ ซี ก็ได้เห็นใช่ไหมครับ ทุกคนน่าจะรู้จักผมนะผมไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปบุรีรัมย์นี่คือแบบ ทุกคนเป็นห่วงผมเยอะนะครับนะฮะน้องต้นข้าวเองก็ พูดถึงผมบนเวทีด้วยนะเพราะว่าผมไปไม่ถึง จำได้ว่าผมขับรถอยู่ไฟแดงเยอะมาก ไปถึงน้องสักที น้องก็พูดบนเวทีว่าพี่แมงมาถึงหรือยังนะแต่ว่าวันนั้นผมผมก็ไปถึงนะแต่ ไปถึงเนี่ย น้องร้องเพลงจบแล้ว <laughs> น้องร้องเพลงจบแล้วครับผมก็ได้ทันช่วงถ่ายรูป นะฮะแมงกะบี้ขี่รถจากกาญไปบุรีรัมย์เนี่ยทันแค่ช่วงน้องถ่ายรูปเท่านั้นเอง อาจจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆที่น้องถ่ายรูป แต่ใจผมนั้นมันเกินร้อยไปแล้วนะครับ อ่า หลายๆคนรู้จักผมจากที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปบุรีรัมย์นะหลายๆคนจะรู้จักตรงนั้นเยอะมากนะครับ อันนี้คือเป็นความทรงจำในตำนานเนาะนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมเองก็เป็นช่องในตำนานเหมือนกัน นะครับผู้บุกเบิกนะครับน้องต้นข้าวมาตั้งแต่แรกๆนะ นะครับจนทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับน้องนะครับ แต่ทุกวันนี้การไลฟ์สดของผมเนี่ยนะครับก็สู้ช่องอื่นๆไม่ได้ เพราะช่องอื่นเขามี อุปกรณ์มีแบบ เครือข่ายอะไรที่มันชัดกว่าผมเยอะ นะครับผมเองก็ใช้เน็ตมือถือก็ เอาเท่าที่ได้อะนะทุกคน นะครับ ไปสู้กับเขาไม่ได้เพราะเขาใช้เงินในการลงทุนสูงในการอุปกรณ์ในการไลฟ์ผมมีแค่มือถือกับซิมธรรมดาเอง นะครับเพราะฉะนั้นคือเราก็สู้ด้วยใจนะแล้วก็สู้ด้วยคลิป นะครับ ผลงานนะครับแล้วก็ระยะเวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ นะครับให้ทุกคนได้เห็นผลงานนะครับ ก็วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับในช่องของแมงกะบี้ฟิล์มทุกๆท่านนะครับ แมงกะบี้ฟิล์มนะครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี น้องต้นข้าวทุกๆท่าน เอฟ ซี ของแมงกะบี้ฟิล์มทุกๆท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆนะครับ คิดสิ่งไหนสมปรารถนานะครับขอให้วันที่หนึ่งเป็นวันเริ่มต้นที่ดี ขอให้ทุกๆคนนะครับไม่เจ็บไม่จนมีความสุขมากๆนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแมงกะบี้เองก็ตั้งใจที่จะ ทำอะไรดีๆในวันขึ้นปีใหม่ นะครับทุกท่าน นะครับสวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนสวัสดีนะครับ อ่ะโอเคนะทุกคนเนาะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ